พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมจุติสัมพุทโธ กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ ที่เมืองสาวัตถี มีตายายสองคน มีอาชีพหาปลาตลอดชีวิต ไม่เคยทำความดีเลย วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยปรมาภิเษกสัมโพธิญาณว่า ตากับยายคู่นี้เคยถวายสังฆทานแด่สมเด็จพระพุทธตันหังกรมาก่อน แต่ก็มีการยักยอกเงินในสมัยพระพุทธเมธังกร ผลกรรมเลยต้องตกเป็นคนทุกข์ยากหลายชาติ พระองค์เห็นว่าสองตายายนี้จะต้องตายไปในเจ็ดวัน จึงควรจะสอนให้ภาวนา เพื่อไม่ให้ไปทางอบายภูมิ รุ่งเช้าพระพุทธองค์จึงทรงเสด็จไปที่ตากับยายพักอาศัย พอไปถึงพระองค์ทรงแสดงพระฉัพพรรณรังสี จนตายายสองคนเลื่อมใส ได้ห่อข้าวยาคูใส่บาตร พระองค์ทรงถามว่า อยากรวยไหม ตากับยายก็บอกว่า อยาก พระองค์บอกว่า ตถาคตจะให้คำภาวนา แล้วจะรวย ตายายก็ดีใจแต่ต้องนั่งบ่นภาวนาไปนะห้ามจับปลานะ ตายายทั้งสองก็รับคำ ก็นั่งภาวนาคำที่พระพุทธเจ้าทรงให้ก็คือ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมจุติ สัมพุทโธ ตายายก็ภาวนา ผ่านไปสิ้นเจ็ดวัน ทั้งสองก็ตายลง นายนิริยาบาลมารับตัวไป แต่จิตที่ภาวนาไว้ก่อนตาย ทำให้ดวงวิญญาณทั้งสองจิตจับที่คำภาวนา ภาวนาไปตลอดทาง พอไปสำนักพระยายมราช นายบัญชีก็อ่านความดีความเลวของดวงวิญญาณทั้งสอง และเรียกวิญญาณกุ้งปลาเต่าที่ตายายเคยฆ่าให้มาปรากฏว่าไม่มีใครมาเลย ยกเว้นเต่าตัวหนึ่งมาบอกว่า เธอทั้งสองภาวนาคาถา นี้เป็นการแผ่เมตตาขออโหสิกรรม ฉันไม่โกรธเธอหรอก อโหสิกรรมให้ แล้วเต่าก็เดินจากไป พระยายมราชจึงเสด็จลงมาจากบัลลังก์ตรัสว่า ไม่มีเจ้าทุกข์ ตายายใส่บาตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเกิดที่จตุมหาราชิกได้ ตายายก็งงว่าตนได้ฆ่ากุ้งปลาเต่ามามากมาย ทำไมได้ไปสวรรค์ พระยายมราชบอกว่า ก็พระที่พวกเจ้าเจอคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคาถาที่ให้ พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมจุติสัมพุทโธ แปลว่ากรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ด้วยอานุภาพ พระสัมพุทโธนะ พวกโจทก์ก็เลยอโหสิกรรมหมด ท่านก็ว่าดวงจิตเจ้าทั้งสองผูกกับคำภาวนานี้ พูดถึงพระพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานไม่อาจลงอบายภูมิได้ได้ไปชั้นจตุมหาราชิกาขึ้นไป ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าวมหาราชทั้งสี่ ท่านเทวะเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารของท่านต้องการรับพลังงานเหนือทิพย์จากการสวดมนต์เจริญภาวนา อาราธนาอานุภาพเหนือทิพย์ของพระรัตนตรัยจากลูกหลานทุกคน เพราะองค์เทพเจ้าทั้งหลายต้องการรู้จักและจำแนกลูกหลานทุกคนว่าใครเป็นผู้ประมาทอยู่หรือมีสติปัญญาเป็นเครื่องอยู่ในศีลสมาธิปัญญามั่นคงอยู่เพียงไร แล้วเมื่อท่านเทพทั้งหลายรับรู้จำแนกได้จากการดำรงและดำเนินชีวิตอยู่ในศีลธรรมจากการสวดมนต์เจริญภาวนามิขาดตกบกพร่อง หรือขาดตกบกพร่องแต่รู้สำนึกผิดแล้วแก้ไขปรับปรุงทันท่วงทีของลูกหลานแต่ละคน ท่านจักสาธุการอำนวยพร พร้อมส่งทิพยประเสริฐมาคุ้มครองป้องกันภัยทั้งยังส่งเสริมให้ลูกหลานจำเริญรุ่งเรืองตามหลักแห่งศีลธรรม ซึ่งจะประสบความสำเร็จได้ช้าเร็วยั่งยืนเพียงไรขึ้นกับบาปบุญเก่าและการสร้างสมบุญใหม่อย่างมากและยาวนานพอของลูกหลานแต่ละคนเป็นสำคัญ อันหนึ่งการเพลาแห่งสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกานั้นหนึ่งวันมีค่าเท่ากับห้าสิบปีโลกมนุษย์เราจักใช้วิสัยหวังผลและเร่งรัดให้บังเกิดผลรวดเร็วอย่างมนุษย์ที่มิยอมสละกิเลสตัณหาหาได้ไม่ หลวงปู่จักแนะนำให้ลูกหลานทุกคนได้รู้จักองค์เทวจตุโลกบาลแต่ละทิศภาคอย่างเรียบง่ายแต่ทว่าลึกซึ้งกว่าณที่แห่งใดได้เคยพรรณนามา สำหรับการบูชาเหล่าท้าวมหาราชทั้งสี่ให้ได้ผลนั้น ต้องการเป็นปฏิบัติบูชาทานศีลภาวนาณลูกหลานเอ๋ย หลังจากบำเพ็ญบุญกิริยาดังกล่าวแล้วให้น้อมอาราธนาเหนือทิพย์พร้อมด้วยมหาบุญบารมีแห่งพระรัตนตรัย มาสู่องค์เทพแต่ละองค์พร้อมด้วยบริวารของแต่ละท่านเป็นหลัก ส่วนอามิตรบูชานั้นถือว่าเป็นรองแต่ถึงเป็นรองก็ไม่ควรให้ขาด ลูกหลานคนใดที่บำเพ็ญตนมุ่งสู่อริยภูมิหรือเป็นพระโพธิสัตว์โดยเฉพาะพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีถึงขั้นสูงแล้ว จักได้รับการดูแลเป็นกรณีพิเศษจากท้าวมหาราชทั้งสี่ จากภาพเรียงจากด้านซ้ายมือมาด้านขวามือของลูกหลาน หนึ่ง ท้าวทัตตรส ผู้ปกครองประจำทิศตะวันออก ปกครองเหล่าคนธรรพ์ วิทยาธร และนางไม้ นางอัปสร มือซ้ายทรงพิณ ทำหน้าที่เทวะแห่งบริหารบริบาล ศิลปะความบันเทิง จินตนาการ เครื่องผ่อนคลาย การสร้างแรงบันดาลใจทั้งปวง สอง ท้าววิรุฬหก ผู้ปกครองประจำทิศใต้ มีเหล่าอสูรเป็นบริวาร รูปร่างสูงสง่าน่าเกรงขาม มือขวาทรงทวน ทำหน้าที่เทวะแห่งจัดการ บำบัดสิ่งอันเป็นพิษภัย และอุปสรรคทั้งปวง สาม ท้าววิรูปักษ์ ผู้ปกครองประจำทิศตะวันตก เป็นเจ้าแห่งพญานาคทั้งปวง สวมมงกุฎมียอดนาคสามเศียร มีหนวด ประทับยืนบนแท่นฐานประดับลายพญานาค ทำหน้าที่เทวะแห่งการเสริมสร้างผลิตผล อันเป็นปัจจัยในการดำรงและดำเนินชีวิตทั้งปวง สี่ ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าแห่งยักษ์ประจำทิศเหนือ ปกปักดูแลทรัพยากรของโลกมนุษย์ แววเนตรและพักดุดันทรงอำนาจ ทำหน้าที่เทวะแห่งการอำนวยการสร้างสรรค์ ส่งเสริม การปฏิบัติหน้าที่แห่งเทวะทุกหมู่เหล่า จึงถือเป็นประธานแห่งท้าวจตุโลกบาล หรือก็คือประมุขแห่งสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา